สวัสดีค่ะ อยู่กับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายาค่ะ โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะนัทอยู่กับ Nissan Almera ค่ะ MY 23ของเราเลยนะคะ รุ่นข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น EL ค่ะ ราคาเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ นัดมาจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้างบน้อยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนยาวๆถึง 84 งวดเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะ ทักมาหานัดได้เลยค่ะที่เบอร์ 0653616529 ค่ะ อย่าลืมทักกันมาหานัดเยอะๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้เราไปชมรอบคันกันค่ะ